ดีครับ มาพบกับ Megalord Akravator แล้วก็น้องมดในโครงการรากประชาธิปไตยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยเหตุที่มดคันไฟบุกเชื้อราก็บุกก็เลยไหนๆยุกยิกกับน้องมดรำคาญก็อยู่ไฟล์ playlist เดียวกันอยู่แล้วก็ อัปเดตคู่เลย น้องมดรำคาญก็ยังโอเคกันอยู่ นะครับ มีอาณาจักรที่แข็งแกร่งมีลูกๆ เป็นครอบครัวที่แข็งแกร่งที่สุดตอนนี้คือไม่มีการตายเลย ใครจะนึกว่ามดราคา 50 บาทจะทนและดวงแข็งขนาดนี้นะลูกเพียบเลยไหมครับ ส่วนที่อยู่ข้างๆก็แน่นอนก็คือยุกยิกของเรา ยุกยิกก็มีลูกออกมาแล้ว นะเนี่ยเห็นไหมมีลูก2ตัว แล้วก็มีดักแด้ใกล้ไฟตัวหนึ่ง ทั้งหมดนี้เป็นลูกของยุกยิกเอง นะครับ ก็หวังว่ายุกยิกจะโชคดีกว่าปุ๊กปิ๊ก หวังว่ายุกยิกจะโชคดีเหมือนน้องมดรำคาญ ก็ส่งกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ ทั้งผมและก็น้องมดรำคาญกับน้องยุกยิกเนี่ย ได้จากการกด subscribe กดติดตาม แล้วก็น้องมดรำคาญยังรอชื่ออยู่นะครับ จะรอจนถึงวันฟ้าอภัยเดือนหน้าครับ น่าจะประมาณ 21 22 23 กันยาครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ